ถ้าอย่างนี้ผีจะไปไกลแสนไกลให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนตอนที่บทใหม่ๆพรรษาแรกอยู่กับหลวงพ่อปาน พอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างจะล้างหน้าเห็นผีไม่มีหัวมันโดดเสียไม่มีโอ้โหเยอะแยะจำนวนสัก200คนกว่าโดดที่ชานตึงตังคมคลามก็เลยสงสัยตอนนั้นจิตความกลัวไม่เกิดขึ้นว่าไอ้พวกนี้ไม่มีหัวทำไมโดดได้มันเลิกล้างหน้ามาสวดมนต์มาไหว้พระสวดมนต์มันก็โดดมาตามมาโดดในกุฏินั่งกรรมฐานมันก็โดดไกลๆก็ช่างมันใจสบายพอถึงตี 4เลิกตอนนั้นไปนอนเจ้าผีตนหนึ่งโดดเข้ามาคร่อมอกก็ตั้งใจจะเอามือขวาหยิบไม้หวายตีผีตีมันมันก็กดมือขวาไว้พอจะมือซ้ายหยิบมันก็กดมือซ้ายไว้กดแขนซ้ายไว้จะว่ายังไงมันก็ว่าตามว่าคาถาขับผีมันบอกว่ากูไม่กลัวว่าอีกบทหนึ่งมันบอกบทนี้มึงได้ครึ่งเดียวมันเลยว่าต่ออีกครึ่งแสดงว่าผีคนนี้เรียนมามากต่อไปก็หมดท่าไม่รู้จะทำแบบไหนก็เลยนึกในใจว่าโอ๋หนอโลกนี้ไม่มีใครดีกว่าพระพุทธเจ้ามนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีใครเหนือท่านนึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าขอให้ช่วยกำจัดผีตัวนี้เรานึกภาวนาในใจว่าพุทโธแล้วเป่าพรวดเดียวเจ้าผีก็โดดหกกระเมนเกงเก้โดดวิ่งหนีไปเลย